พาคนในเมืองมาเก็บเห็ด <laughs> เจอคอยุหันไปแล้วกี่ดอก
สู้ นี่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 ดูสินี่ผลงาน
อาปฏิ
สามดอก นอนเฝ้าเห็ดอยู่แต่ปล่อยให้มันแก่ได้ไง
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาออกมาโชว์หน่อยสิ
เนี่ย
ไปโชว์ทำไมแต่แก่ๆเนาะ
อยู่ท่าเรือนี่เองคนนอนเฝ้าเห็ดอยู่ปล่อยให้มันบานอยู่ได้
เออ ได้ ดูอ้อๆหน่อยตุบุติปิ
อืม
โอ้โห นี่อ่อนๆอยู่แต่อันสองนั้นน่ะชราภาพหน่อยเป็นพังชูแน่ไป ดูสิได้ปะ
โอ
โอ้โหโอ้โหขาโอ
้ เมื่อ้
ย
เมื่อวันอาทิตย์นะพอดีเลย
ก็เนี่ยทำไมมันไม่เห็นนะ คุณพี่คุณพี่ทำไมเป็นอย่างนี้ ติดก้อนหินแล้วออกไม่ได้ใช่ป่ะ โอ้โหคุณพี่
ตรงท่าเรือนู่นไปดู
โอ้ย อันนั้นจักเห็ดอะไรดอกอันนี้กินได้อยู่แต่อันนี้อันนี้กินไม่ได้หรอกนี่ไม่รู้จักไม่เก็บ
เออเออ โคตรแลนด์
อืม
ร้อนแล้วไฟไหม้
อ๋อไฟไหม้ป่า
อืม
เห็นนักหนาเก็บเก็บเก็บ โอ้ยดอกนั้นคงไม่ได้แล้วล่ะชราภาพ โอ้บาด โอ้โห ดอกโอ้บาดเป็นยังไงอะ
โคตรเนี่ยพี่น้องเลย สองดอกนี่ก็เต็มหม้อละ
มันเอาได้บ่ล่ะเต็มหม้อนะมันเอาได้ป่ะไม่ใช่แก่นี่
ได้
ใต้ดอกต้องทิ้งอะนะเอาใต้ดอกเอาไปทิ้งบ้านเรา <laughs> ใต้ดอกเอาไปทิ้งบ้านเราให้มันนิ่มออกเชื้อ <laughs> โอ้ โอ้งึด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  โอ้พี่แฟน เต็มกระตาละกลับไปเลย โอ้ย
โอ้ยน่ะ
สิกเรต เจ้าของตีเอา เต็มกระตาแล้วกลับบ้านไปเลย
ของพี่เหรอ
อ่ะเจ้าของ เน่าแล้วว่ะ
มันเป็นตรงกลาง
อ๋อใช่มะเร็งโบโอ้
โบ
พาด เกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคุณพี่นี่ สามดอก ตรงนั้น โอ้โหนี่อีก นี่นี่นี่ก็ใช่ สองดอกตรงนี้ ขอเก็บก่อนค่ะเออสีสับ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย มันเยอะเกิน ซ้อนกันอยู่นี่ครอบครัว ไปดีจัง จักจะเถ่าไปทำไม เออ จะมาเจอกันทำไมอะตอนนี้ ดูสินะ ขาเออคุณพี่เออเออ โอ้ย ไม่ไหว นู่นนะ มีแต่ดอก โอ้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้พอได้ป่ะนี่ โอ้โห ตรงนี้ด้วยตรงนี้อ่อนๆ ตรงอย่างนี้หน่อยสิ